มีหลายคนสงสัยนะครับผมว่า สอง ปุ่มนี้มันมีไว้ทำอะไรนะครับ หน้าที่ของมันคืออะไรนะครับ ก็คือปุ่ม phase กับปุ่ม Auto Power On นะครับ มาดูปุ่ม phase กันก่อนนะครับผมปุ่ม phase นะครับผมมันคือการทำงานของตัวหน้าลำโพงนะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่เฟสศูนย์นะครับ ก็คือสวิตช์มันเด้งออกมานะครับ ถ้ากดเข้าไปนะครับ มันจะเป็นปรับเฟส หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ สมมุติว่าตอนนี้นะครับผมมันอยู่ที่เฟสศูนย์นะครับ เสียง sub เข้ามานะครับ แล้วก็ตัว sub box ทำงานนะครับ หน้าดอกมันกระเด้งออกมาด้านหน้านะครับ ณ ตอนนั้นก็คือเฟสศูนย์ของตัว sub box นะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดให้มันยุบลงไปนะครับ ตัวสวิตช์นี้ยุบลงไปนะครับ มันจะเป็นการกลับเฟส หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ หมายความว่าตัวหน้าดอกนะครับ จากที่มันเด้งไปข้างหน้า มันจะเด้งถอยหลังกลับไป หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ มันคือการกลับเฟสนะครับผมในทางกลับกันนะครับผมสมมติว่าสวิตช์จะอยู่ที่ตำแหน่งเฟสศูนย์ของตัว sub box ดอกลำโพงเด้งถอยหลังนะครับ อันนั้นคือตัว sub box ทำงานเด้งกลับหลังนะครับ แล้วเราไปกดให้สวิตช์มันยุบลงไปนะครับ ทีนี้ดอกลำโพงมันก็จะกลับกันนะครับ ก็คือจะเด้งออกไปด้านหน้านะครับ มันก็คือกลับเฟส หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ อันนี้คือหน้าที่ของเฟสนะครับผมส่วนตัวนี้นะครับผม Auto Power On นะครับสำหรับตัว sub box ของรถยนต์นะครับ ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ แต่เคยใช้เป็นลำโพงบ้านตัว sub ของบ้านนะครับ เมื่อเราเปิดนะครับผมอยู่ในตำแหน่ง on นะครับ มันคือการเปิดปิดเครื่องโดยอัตโนมัตินะครับ นั่นก็คือถ้าเกิดว่าเราเปิดตัวเครื่องทิ้งไว้นะครับผมประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ถ้าไม่มีสัญญาณเสียง sub เข้ามานะครับ ตัวเครื่องก็จะปิดอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดเพลง หรือมีสัญญาณเสียง sub เข้ามา โดยที่สัญญาณเสียงมีความแรงตามที่ตัวเครื่องได้ตั้งค่าเอาไว้นะครับ ตัวเครื่องก็จะเปิดทำงานขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ เพื่อเป็นการประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้ตัว sub มันมีความร้อนสะสมนะครับสำหรับตัว sub box รถยนต์นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับผมว่าฟังก์ชันนี้จะใช้งานได้เหมือนกับตัว sub บ้านหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดใครเคยใช้งานฟังก์ชันนี้นะครับ ผมก็ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ